วัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถึงเวลาทำกับข้าวเช่นเคยจ้า วันนี้ผัดอะไรแบบ วันนี้ง่ายมากกับข้าวง่ายมากเลยนะคะ วันนี้ทำง่ายๆ เอาง่าย ๆนะคะ อันนี้เป็นไก่เสียบนะคะ ไก่เสียบ เราซื้อไก่เสียบมา ซื้อไก่ที่เขาเสียบไม้ แต่ถ้าจะกินแบบว่าเป็นไก่เสียบไม้จะเอาไปเข้าใน เตาอบแล้วเอาไปอบก็กินได้ใส่น้ำจิ้มก็กินได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นที่เขาเสียบไม้มานะคะสำเร็จรูปที่เขาเสียบไม้มาแล้วก็จะเอามาทำกับข้าว คือไม่อยากกินแบบที่เป็นแบบย่างแบบเตาอบเอาไปเข้าเตาอบแล้วไปปิ้งเอาไปย่างแบบเนี้ยไม่อยากจะกินจะเอามาทำผัด จะมาผัดก็เลยเอาไม้ออก เอาไม้เสียบออกก็อาจจะเอาแต่มีแต่เนื้ออันนี้เป็นไก่นะคะ ก็จะมาผัดใส่อันนี้นะคะ ก็จะมีกระเทียม ก็จะผัดใส่ก็จะมีหอมใหญ่ หอมใหญ่พริกหวานสีเขียวแล้วก็จะมีบรอกโคลีอันนี้เป็นต้นบรอกโคลีเอาเฉพาะต้นมันนะคะ ดอกมันเอาไปผัดแล้วเหลือต้นมัน ต้นมันเราเอาสามารถเอามาผัดทำกับข้าวได้นะคะ อร่อยจ้านะคะ ก็จะใส่เครื่องประเภทนี้นะคะ ก็จะใส่มีแค่นี้เองนะคะ หอมใหญ่บรอกโคลีต้นบรอกโคลีหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย แล้วก็มีพริกหวานสีเขียว มีสีแดงก็ใส่สีแดงพอดีพอดีว่ามีสีเขียวก็ใส่สีเขียวนะคะ เราจะมาผัดแค่นี้เลยจ้ะ ซอสของเราก็จะผัดใส่กับซอสบาร์บีคิวของซอสญี่ปุ่นนะคะ เป็นซอสบาร์บีคิวเป็นซอสบาร์บีคิวญี่ปุ่นแล้วก็จะมีเป็นซอสสำหรับใส่ปลาไหลนะคะ ซอสอันนี้นะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยดำใส่พริกไทยดำไปด้วยนะคะ ง่ายๆจ้ะวันนี้ทำสไตล์ง่าย ๆนะคะ โอเคเรามาทำกันเลยจ้า โอเคจ้า เรามาทำกันเลยนะคะทำง่ายๆจ้า ง่ายๆนะคะ เปิดไฟ ใส่น้ำมันพืช ใส่น้ำมันพืชเข้าไป ใส่น้ำมันพืช พอประมาณน้ำมันพืชพอประมาณนะคะไม่เยอะประมาณนี้ กระเทียม กระเทียมสับใส่ลงไปนะคะ กระเทียมสับนะคะ ผัดซะก่อน ใส่ไก่เข้าไปเลยจ้า ไก่นะคะ อันนี้ไก่คือเขาทำแบบมายังไม่สุกเท่าไหร่นะคะ โอเค ใส่ลงไปผัด ไก่ที่เขาทำแบบเสียบไม้ ที่เขาไปแช่ช่องฟิตไว้น่ะ เวลาจะกินก็เอาไปเข้าไมโครเวฟหรือว่าจะไปเข้าตู้อบ เอาไปปิ้งเอาไปย่างแล้วกินกับน้ำจิ้มนะคะ ทีนี้จะเอามาผัด นะคะอันนี้นะคะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ ทำง่ายๆจ้ะง่ายๆเลยนะคะ เราจะมาผัดใส่ซอสญี่ปุ่น ซอสญี่ปุ่นนะคะ อันนี้อร่อยจ้า ใส่พริกไทยดำไปนิดนึง พริกไทยดำนิดนึงนะคะ ใส่พริกไทยดำ พริกไทยดำนิดนึงพอ โอเค หอมมากเลยจ้า ใส่พริกไทยดำเข้าไปหอมมากเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ผักเข้าไปจ้ะ ใส่ผักเข้าไปได้นะคะ ผัดเลย ผัดให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ซอส ผัดให้สุกก่อน โอเค โอเคจ้าจากนั้นเรามาใส่ซอสตัวนี้เลยนะคะ ใส่ซอสเข้าไป ซอสไม่มีความหวานแล้วนะคะ มีรสเค็ม มีรสหวาน เป็นซอสบาร์บีคิวของญี่ปุ่น ซอสปลาไหลนะคะ ใส่ลงไปประมาณนี้ก่อนนะคะ สวยงามมากเลยจ้า เราจะใส่ ใส่น้ำมันงาไปนิดนึง น้ำมันงานิดหน่อย ผัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ชิมดูก่อน ผัดกินเองนะคะ รสชาติพอดีแล้วจะใส่พริกไทยนิดนึง เมื่อกี้ใส่พริกไทยพริกไทยดำไปแล้วใส่พริกไทยขาวไปนิดนึง โอเคประมาณนี้ใช้ได้ เสร็จแล้วซีอิ๊วเราไม่ซีอิ๊วส่วนซีอิ๊วญี่ปุ่นเราไม่ต้องใส่แล้วนะคะรสชาติพอดีแล้ว เราใส่แป้งเปียกไปนิดนึงอันนี้มีแป้งเปียกนะคะเราจะใส่แป้งเปียกไปนิดนึง ใส่แป้งเปียกไปนิดนึงนะคะ โอเคนิดหน่อย เพิ่มความเหนียวนิดหน่อยแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ง่ายๆนะคะ รสชาติพอดีแล้วจ้ะ อร่อยแล้วนะคะ รสชาติพอดีแล้ว ใส่จานได้เลยจ้า อร่อยมาก ง่ายๆนะคะ สูตรง่ายๆจ้ะ สูตรง่ายๆแค่นี้ก็ได้กับข้าวแล้วจ้ากับข้าวง่ายๆนะคะ วันนี้นำเสนอสูตรง่ายๆและอร่อยนะคะ บางทีซื้อ เนื้อสัตว์มาบางทีเราไม่รู้จะเอามาทำอะไร บางทีเขาเขียนมาสำหรับบาร์บีคิวหรือว่าจะเป็น ปิ้งย่างอะไรพวกนี้เราก็จะเอาไปทำเฉพาะปิ้งย่างใช่ไหมล่ะ เราก็นึกบางคนก็นึกไม่ออกว่าจะเอาไปทำอะไรได้มั่งใช่ไหมล่ะมาที่ว่าเขาเสียบไม้มา สามารถเอามาผัดผักได้นะคะ เอามาผัดใส่แบบนี้นะคะ แล้วแต่ชอบจ้าขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้นำเสนอกับข้าวง่ายๆนะคะ